กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องสาวบุญมาอีกบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าก็สิมามื้อนี้สิมามัดข้าวพี่น้องข้าวหลายหลายบ่ฮู้สิแล้วหรือบ่เนาะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่พี่น้องถือว่ายังหลายเติบอยู่ถือว่ายังบ่ทันได้เกี่ยวแต่ว่ามื้อนี้สาวบุญก็สิลงมามัดข้าวอีกแล้วตามเคยพี่น้อง มัดสองสามคนคือเก่าหั่นล่ะ เห็นบ่ยังหลายพุ่นน่ะที่มัดมื้อวานนี่ก็ได้หน่อยหนึงแต่มื้อนี้สิมัดหลายกว่าเมื่อวานเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะทุกคนว่าสิมัดข้าวแล้วหรือบ่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันมาเด้อมามัดซอยสาวบุญนี่เด้อพี่น้องทุกคนอยากจ้างคนมามัดนำเขาหน้าเขาก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องก็เลยต้องมัดเองคอยเฮ็ดไปนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยลูกชาวนากะเมื่อยแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังสู้ไปทุกคน สู้ไปทุกมื้อทุกวันจั่งซี้แหล้วเห็นบ่หลายเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิเบิดสิมัดเบิดจักร้อยมื้อนี้เนาะมื้อวานนี่มัดเบิดสามร้อยพี่น้องมันเมื่อยหลายมันมัดก็ค่ำแล้วมื้อนี้สิมามัดเพิ่มอีกบ่ฮู้ว่ามันสิเบิดจักร้อยเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยทุกคนบ่ฮู้ว่าสาวบุญสิมัดข้าวแล้วบ่มื้อนี้เดี๋ยวนี่ก็ลงมามัดข้าวเนาะตอนเช้ามัดข้าวหลายพุ่นน่ะสิแล้วบ่บุ เขาก็บ่งาม เขาก็ได้ เขาบาง ข้าวซอยมื้อนี้พี่น้อง ข้าวซอย ยังหลายเติบ หลังจากมัดแล้วก็สิได้ขน เพราะว่ามื้อนี้มันมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ บางทีฝนอาจสิตก บ่ฮู้ว่าสิขนข้าวทันหรือบ่มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนสิตกห่ำข้าวก็บ่ฮู้ ก็เลยให้เพิ่นมามัดข้าวซอย ที่เหลืองๆก็ข้าวยังบ่ทันสุกคักเนาะ หลังจากมัดอันนี้ขนอันนี้แล้วก็สิได้ต่อใส่ข้าวที่ว่ามันสุกนำหลังเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไป หลังจากมัดแล้วเดี๋ยวเราสิไปขนข้าวขึ้นรถไถเนาะพี่น้อง ขนข้าวขึ้นรถไถเดี๋ยวก็สิได้เอาขึ้นไปเมี้ยน เพราะว่าย้านฝนตก เดี๋ยวสิไปขนข้าวขึ้นรถก่อนทุกคน เด้อมัดแล้วล่ะทุกคน สิขึ้นไปเอารถลงมาขนเด้อ อ้าย มันมัดเบิดห้าร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หลายๆ ทางพุ่นก็มี เดี๋ยวสิขึ้นไปเอารถลงมาขนทุกคน มื้อนี้ก็มัดข้าวเนาะ มัดข้าว มัดแล้วแล้วก็ขน อันนี้ยังบ่ทันเกี่ยว ยังบ่ทันสุกคัก ถ้ามันสุกแล้วก็สิ สิตัดอีกประมาณสี่ห้ามื้อ โตที่ยังบ่สุก เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวสิขึ้นไปเอารถลงมาขนข้าวก่อนเด้อ
ดึงแม่
จากมัดแล้วก็ขน เอาเหรียญไปหน่อย เอาขึ้นมาฮอดเถียงแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิขึ้นเลี้ยงไว้ขึ้นเลี้ยง นะ
เกี่ยวว่านี่เว้นเกี่ยวของมันระโบเจ้าเจ้าบ่นะ
เนี่ย เอาขึ้นมาฮอดเถียงสิเลี้ยงไว้ได้บัดนี้ฮอดนะ มาซัดขึ้นเด้อเลย
แม่ว่ะ
ฝนเข้าฝน กองเข้าไว้ฝนสิตก
พัดประพงได้นี่
กองไว้ ถ้าปั้น
โอ้ยท่านเหยียบไปเหยียบกันเลยเอาเอาเครื่องมันนี่แล้ว
ก็ล่นลงหันแหละสิไปใช้ ใส่แน่ผู้สัตว์อะ
บอส โอ้ยมาเห็นหายกูเบิ่ง ยับไหม ลงไปทางผู้ไป
เขาสิเต้นลงลงอยู่ในกล้องหันแล้ว เขาคนแต่อันเขามัดมานี่แล้วว่ายังบ่ทันได้มัดเขาเกี่ยวมานี่แล้ว
น่าไปนั่งไว้ไปเฮ็ดเด้ โอ้ย เยิงจะแน่ทางลุมทางดินโห
เออตัวสิบอกเขาเราให้ดอกวะ
อืม
แม่เท่ว่าว่าเขาสิลงมาหน้าตาลุงร่อง
เอาสิมาพี่แล้ว
ปันบ่นำนากะ
ฮะวันนี้ จังว่าไอ้นะ
ปันได้ผมมีบอลเมียนเด็กเบิดแล้วอันนั้น
เออขันเขามาแถวนี้ก็สิปั้นนะเอาขึ้นวัดมานี่นาเฮาน่ะ
ยังอยู่ยังเขียวนั่นนี่
เออเออ
โอ้ ย
ใครบ่มีบอลเมียน
ไม่เมื่อเชือกชื่อนะ
โอ้ยเมื่อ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 ย เด็กแล้วเลยลงก่อนวันนี้ มันปิดวงหน่อยวะ เดี๋ยวลงก่อน หลังจากเลี้ยงเขาเรียบเรียบร้อยก็ สิเซาเมื่อยเซามีแห้งบัดนี้ <laughs> โอ้เมื่อยหลายแต่ละมื้อพี่น้อง ฝนขึ้นมาแล้วแล้วรอแต่ไอ้ รถ รถเพิ่นมาปั่นให้ <laughs> ไปซ้ำนี่เนาะทุกคน บ๊ายบาย